สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันบอนสีกันนะคะ ถ้าซื้อไปแล้ว ไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดนะคะ อย่างสมมุติว่าบอนป้ายเราซื้อไปแล้ว เขาไม่ป้ายนี่เราจะทำยังไงคะ แบบนี้เราต้องทำใจนะคะ ก่อนจะตัดสินใจซื้อนะคะ บางทีอ่ะ บอนสีไม่ป้าย เราไปลุ้นป้ายเขาป้ายมาอย่างนี้ก็คือ เราดีใจแน่นอนนะคะ ทุกคนน่ะดีใจแน่นอน แต่ถ้า ไม่ป้าย นะคะ ถ้าไม่ป้ายนี้เราจะทำยังไงคะ บางคนทุกข์ใจ บางคนก็อ่ะไม่เป็นไร เพราะว่าเรา ซื้อมาลุ้น นี่แหละค่ะ การปลูกบอนสีจะให้มีความสุขนี่ ต้องทำอย่างไรนะคะ ค่ะวันนี้ที่ถ่ายให้ได้ชมชายชล เพราะว่าวันนี้ เราจะมาแบ่งปันบอนสีนะคะ ชายชล นี่ค่ะ นี่ก็คือจอมของเขานะคะ ต้นนี้ ใบออกมาใบไหนนะคะ ป้ายทุกใบนะคะ เป็นบอนป้ายนะคะ บอนป้ายนี่ก็คือว่าถ้าเกิดเขาไม่ป้ายนี่ก็จะลุ้นยากแต่ว่าถ้าเขาป้ายเขาก็จะป้ายตลอดนะคะ โดยเฉพาะที่ผ่าหัวมานะคะ ได้ทำการผ่าหัวได้ เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าเขาจะโตไม่พร้อมกัน ทีนี้เรามาดู ชิ้นผ่าของเขานะคะ นี่ต้นนี้เลย นี่ค่ะที่เห็นอยู่นี้คือชิ้นผ่าของเขานะคะ วันนี้ ถ้าใครสนใจนะคะ เราปล่อยอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ รวมส่ง ดูหลอดใหม่มา หลอดใหม่มาไม่แน่ใจว่าป้ายไหมนะคะ แต่ว่าเขาป้ายทุกใบนะคะ ป้ายทุกใบ ต่อให้หลุดไปใบหนึ่งก็กลับมาป้ายเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่านี่แม่เขา ตั้งแต่เลี้ยงมานะคะ ไม่มีหลุดสักใบเลย บางทีก็ฮาร์ปมา บางทีก็ จะเป็น ปลายใบแบบนี้นะ บางทีก็เป็นแบบนี้นะคะ ชายชลนี่เขาสวยนะคะ ต่อให้ตอนนี้เขากระแสไม่แรงนะคะ แต่ว่าถ้าปลูกที่ไหน นี่ก็คือเวลาเราไปเห็นนะคะ เห็นบอนสีนี่เราจะสะดุดตาเลย เป็นบอนสีประเภทบอนป้ายนะคะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทรวมส่งนะคะ ไปรษณีย์ EMS นะคะ ที่เคยส่งมาก็คือ ถ้าไม่ไกล ส่งวันนี้สมมุตินะคะ ส่งวันนี้แต่เช้านะคะ ก็คือไปรษณีย์ไทยเปิดทำการ พรุ่งนี้ก็ช่วงบ่ายก็น่าจะถึงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ถ้าส่งวันนี้บางทีวันเสาร์อาจจะไม่ถึง กว่าจะลงก็คือเที่ยงนะคะ ลงคลิป ก็อาจจะเป็นส่งวันจันทร์นะคะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทรวมส่งสวยนะคะ โหลดใหม่ ต่อให้ไม่แดงนะคะ ไม่ป้าย แต่ว่าเขาป้ายทุกใบยังไงก็ กลับมาป้ายนะคะ ซื้อบอนสีต้องทำใจนะคะ ทำใจว่าถ้าเกิด เขาป้ายเยอะขนาดนี้ ถ้าเกิดเขาไม่ป้ายจะทำอย่างไรนะคะ แต่ว่าเท่าที่ปลูกมานะคะ ถ้าป้ายอย่างนี้โอกาสหลุดคือน้อยนะคะ ต่อให้อีกใบหนึ่งไม่ป้ายก็ต้องกลับมาป้ายเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นถัดมาเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ บอนสีรักเอยนะคะ วันก่อนว่าจะไม่ปล่อยนะคะ วันนี้ก็เลยว่าลองมาแบ่งปันดูนะคะ เขาด่างมาแล้วนะคะ ใบหนึ่ง วันนี้ เราจะขายอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบนะคะ แต่ว่าซื้อไปแล้วก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่า คนที่ขายก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดใบใหม่ขึ้นมาเขาจะป้ายแบบนี้ไหม คือต้องทำใจนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำใจนะคะ เราจะเป็นทุกข์เลยนะคะ ถ้าเกิดใบ ใบที่สาม ออกมานี่ถ้าเกิดเขาไม่ เขาไม่ด่างนะคะ เป็นบอนด่างนะคะ พูดผิด เขาเป็นบอนด่าง ถ้าเกิดเขาไม่ด่าง ไม่ด่างก็คือมีแค่สีแดงกับสีเขียว บอนสีรักเอยนี่ สีแดงกับสีเขียวเขาจะมาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเขาด่าง เขาก็จะมีสีเหลือง สีขาว ออกมาแบบนี้นะคะ ก็คือถ้าใครจะ ซื้อนะคะ ก็ต้องทำใจนะคะ ไม่งั้นเราจะเป็นทุกข์นะคะ ซื้อไปอ่ะ ใบแรกไม่ด่าง ใบที่สองด่าง เราเห็นด่าง เราก็ซื้อไปนะคะ แต่ว่าพอมาใบที่สามปุ๊บ อ้าว ถ้าด่างเราก็โอเค เราก็มีความสุขแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขา ไม่ด่างนะคะ เขาจะมีแค่ สีเขียวกับสีแดงอย่างนี้ คือเราต้องทำใจนะคะ วันนี้มาแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบนะคะ ถ้าใครคิดว่าซื้อไปแล้ว จะด่างอีกไหม หรือว่าใบที่สามไม่ด่าง ใบที่สี่ด่าง คือ เวลาเราซื้อไปแล้วเราต้องทำใจนะคะ เราจะได้มีความสุขอยู่กับการปลูกบอนสีนะคะ ไม่อย่างนั้นเราก็จะมีทุกข์นะคะ เขาจึงบอกว่าปลูกบอนสีอย่างไรให้มีความสุขนะคะ ถ้าสายลุ้น เราก็ตอนนี้ เรารู้แล้วนะคะว่าเขาด่างมาใบที่สอง แต่ใบที่สามคนขายก็ไม่การันตีนะคะว่า ใบที่สามต้องด่างแน่นอน แต่ว่าที่เคยปลูกนะคะ ส่วนมากถ้าเขาด่างมานี่ ต่อให้ใบที่สามไม่ด่าง ใบที่สี่ ใบที่ห้านี่ก็จะจะโผล่มาอยู่นะคะ แต่ถ้าไม่โผล่นี่ก็ต้องทำใจนะคะ อาจจะโผล่ตอนโตแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือ เล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วก็คนที่ซื้อบอนสีก็ต้องทำใจนะคะ ไม่อย่างนั้น ปลูกบอนสี แทนที่จะมีความสุขนะคะ กลับเป็นความทุกข์ได้นะคะ ค่ะวันนี้ก็ มาแบ่งปันบอนสีนะคะ ชายชลแล้วก็รักเอยนะคะ ถ้าใคร สนใจนะคะ คิดดีแล้วก็ ตัดสินใจซื้อก็ ลอง ปลูกดูนะคะ ถ้าใครยังไม่มีแต่ถ้าใครมีแล้วก็ ปลูกไว้ชื่นชมก็จะมีความสุขกับเขานะคะ บอนสี ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้พูดไปแล้วนะคะว่าปลูกบอนสี อย่างไรให้มีความสุขนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ก็ถ่ายให้ได้ชมนะคะ เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ